สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูกุ้งเต้นให้กินนะจ้า กุ้งสดมาก ได้มาเมื่อคืนนี่จ้า มันลงโต่ง สิเอาพริกป่น นี่จ้ะ สดมากเลย สอง ข้าวคั่วจ้ะ ตามด้วยข้าวคั่ว ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้คือผงนัว บ่ได้ลงหลายเลยจ้ะ <laughs> ตามด้วยน้ำปลาร้าสักหน่อย ใส่เบิดเลย สิเบิดละ สมชื่อว่ากุ้งเต้นเนาะ ดงเดงดงเดง น้ำปลา ตามด้วยมะนาว นี่ ตามด้วยหอม ต้นหอมผักชี อันนี้ก็ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ เป็นไงจ้ะ จะแซ่บบ่ ผู้เฮ็ดนี่น้ำลายไหลแล้ว เสร็จแล้วชิม ปรุงรสตามใจชอบจ้ะ เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ เมนูบ้านๆ จ้ะ หากินง่าย กินง่ายอยู่ง่าย มาจ้า มากินนำกัน คุณพ่อบ้านข่อยลาวกินแล้วล่ะ กินฮ่วมพากันบ่ได้พี่น้อง มันสิตีกัน <laughs> หยอกหยอก เฮ็ดเสร็จแล้วก็จะมากินให้เบิ่งจ้า นี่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  กุ้ง มันเซาเต้นแล้วล่ะ เงาอ่ะ ผักกระเฉด โอ้ย ไก่นะ บ่ได้ถ่ายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไก่เดี๋ยวคน ชอบ ชอบเกลือค่ะ แซ่บสด ผักเม็ก หอมงาม หูดซะเลย ไปกินลองเบิ่งเด้อจ้ะ กุ้งเต้น กุ้งโคโยตี้ เราคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย